เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือและนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลหลังจากเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะวิวาทใช้มีดทำร้ายกันบริเวณตลาดกลางผลไม้โอท็อปเทศบาลตำบลหัวดงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานมหัศจรรย์หลงหลินลับแลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้ได้รับบาดเจ็บถูกของมีคมจำนวน สี่ คนเป็นเด็กและเยาวชนชายอายุ สิบสี่ถึงสิบเก้า ปีส่วนใหญ่มีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอลับแล ตำรวจที่ดูแลรักษาความสงบในงานเปิดเผยว่าได้พยายามเข้าระงับเหตุกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันก่อนจะพบว่ามีคนที่ได้รับบาดเจ็บถูกแทงด้วยอาวุธมีดไปจำนวนสี่คนส่วนผู้ก่อเหตุวิ่งหลบหนีไปไม่สามารถจับกุมตัวได้จึงนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลลับแลเพื่อรักษาอาการ ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้บาดเจ็บได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลลับแลสามคนเป็นเยาวชนชายอายุ สิบห้า และ สิบหก ปีส่วนอีกหนึ่งคนยังไม่ทราบชื่อชัดเจน ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรลับแลอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุและรวบรวมพยานหลักฐานที่เกิดที่ที่เกิดขึ้นเพื่อนำมาดำเนินคดีต่อไป